สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเรื่องวัสดุกันต่อให้กระจกเป็นยังไงกระจกกระจกนะครับ เราไปที่ Project Setting นะครับ Edit Project Setting นะครับ ก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่า S T นะครับ R A T S T R A พิมพ์คำว่าจริงๆ แล้วมันอยู่ในหัวหัวข้อ Engine Rendering นะครับ Engine M N O P Q R S T นะครับ แต่ถ้าหาเนี่ยมันจะนานเราพิมพ์คำว่า S U B ก็ได้นะครับ S T R A อันนี้คือจะเป็นหัวข้อ Substance Material ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ มันอาจจะเป็น Beta Version หรือใดๆก็ได้ให้เราเปิดไปก่อนนะครับ มันอาจจะให้ Restart Engine เราก็จำเป็นต้อง Restart ตามที่เขาบอกนะครับ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ U T A H T D สาม D tutor dot blogspot dot com นะ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ U T A H T D สาม D tutor dot blogspot dot com ตามนี้เลยนะครับ ขึ้นมาหน้าแรกก็จะมีคอร์ส Basic Unreal Engine นะครับ ช่วงนี้มีโปรสี่บวกสองกดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของคอร์สต่างๆ มากมายนะครับ ที่เพื่อนๆ สามารถเข้าไปเรียนได้ผ่าน Unreal Engine นี่คือรายละเอียดคอร์สทั้งหมดมีตั้งแต่ Basic Unreal Engine ปูพื้นฐานการสร้าง Effect Unreal Engine Basic สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Blueprint นะครับ Unreal Engine Course Lighting นะครับ Workshop Landscape แล้วก็มีการ Render สไตล์หนังนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Material ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ แล้วก็สอนการเขียนโค้ด Blueprint ต่างๆ อันนี้ก็เป็นทาง ArchViz นะครับ เดินปิดเปิดไฟได้แบบ Real Time ในการนำเสนอ Present แล้วก็ Basic การเขียนโมเดลใน Unreal Engine เองก็สามารถเขียนได้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เคยไม่ทราบว่า Unreal Engine มีโหมดการเขียนงานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูศึกษาได้จากจากรายละเอียดตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ U T A H T D สาม D tutor dot blogspot dot com ตามนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้เซตค่าตัว Substance นะครับใน Project Setting แล้วจะไปหาที่ว่างๆนะครับ ผมจะ place model ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะเอาโมเดลตัวนี้ไปวางเพื่อเป็นความสะดวกนะครับ จะได้ไม่ต้องค้นหาเองนะครับ เพื่อจะได้มา test material ได้อย่างที่เพื่อนๆที่กำลังทำตามอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น F B X เพื่อนๆสามารถลากแล้ว drag มาไว้ที่หน้าจอ content แล้วมันก็จะได้โมเดล <coughs> ลักษณะเดียวกันนี้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ create material เลยนะครับ ผมจะตั้งเป็น m underscore lass นะครับ underscore a แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะเปิด material glass A เราจะเห็นว่าหน้าตาของ material เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็น substance ของ U E โฟร์ นะครับ เราจะลบทิ้งไป แต่เราจะใช้ตัว substance อีกตัวหนึ่งนะครับ เราคลิกขวานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า sub นะครับ stra T E พิมพ์คำว่า slab ก็ได้นะครับ S L A B นะครับ มันก็จะมี subtract slab ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราจะมาใช้สำหรับตัวทำงานนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น front material ที่เราแทน ก็ albedo ก็จะเป็นสีนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นพวก specular นะครับ ก็จะมี rough metallic นะครับ เขาจะเปลี่ยนชื่อไปเล็กน้อยนะครับ แล้วจะมี rough เนี่ย แต่เราใช้แค่บางตัวสำหรับการสร้างกระจกเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเซตตรงนั้นเนี่ย เราต้องไปเซตค่าที่ material glass ตัวนี้จาก opaque ให้เป็น transparency นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ color นะครับ แล้วเราต้องปรับค่านะครับ reflection นะครับ หรือว่าค่าความใสนะครับ พิมพ์คำว่า R E นะครับ F R A นะครับ reflection method เราเราจะเปลี่ยนเป็นให้เป็น index of reflection นะครับ เวลากระจกสะท้อนจะได้อยู่ในมิติที่ไม่บิดเบี้ยวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาใส่ค่าที่เราจำเป็นค่าแรกที่ diffuse albedo เนี่ยนะครับ เราจะกดสามบนคีย์บอร์ดเพื่อเลือกสีกระจกได้นะครับ แล้วคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะกด เอฟ สอง แล้วตั้งชื่อว่าเป็นกด F คลิกไว้แล้วกด เอฟ สอง อ๋อ ต้อง convert ให้เป็นพารามิเตอร์ก่อนนะครับ ขออภัยลืม มันจะตั้งชื่อไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้เป็นพารามิเตอร์นะครับ พอเป็น convert เป็นพารามิเตอร์แล้วพิมพ์คำว่า ซี แอล ตั้งชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วผมจะใช้สีตัวนี้ให้เป็นสีเทากลางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปช่องเข้าไว้ที่ช่อง albedo นะครับ หลังจากนั้นค่า roughness นะครับ คือคือจะมีให้มี texture นิดหน่อย ผมจะคลิกขวาแล้ว promote to parameter ไปเลยเพื่อความสะดวกนะครับ และจะใส่ค่า roughness ไว้สักเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ roughness ตัวนี้ผมจะใช้ไว้สักจุดสองแล้วกัน ศูนย์จุดสอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูที่ช่องเอ่อเราจะใส่ตัวค่าพารามิเตอร์ไว้ให้ reflection ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือ reflection ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราจะใส่ค่าพารามิเตอร์ไว้ เพราะฉะนั้นผมจะใส่กด S บนคีย์บอร์ดแล้วคลิกซ้ายนะ คุณหมอวันนี้มาเรียน
สวัสดีครับ
UnrealEngine คุณหมอคุณหมอนัทนะครับ เป็นคุณหมอฟันมาเรียน UnrealEngine ทำไมก็ไม่รู้
<laughs> จะไปใช้ทางการแพทย์ได้นะไม่แน่นะ
โอเค ก็ฝากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ติดตามผลงานใครที่ยังทำอยู่ ส่งงานมาดูกันได้บ้างนะครับ ต้อง set animation เช็คเช็ค sequence ไปก่อน แล้วเอา boolean มาใช้ is moving ไหม get มาแล้วก็ถ้า is move อันนี้คือ true ใช่ไหมอ่ะ กลับไป อันกลับคือ dot true Is moving is not อ่า compile ตอนนี้เราใช้ aiming ใช่ไหม อ่า ทีนี้ก็ลองเดินลองเข้าไปในนั้นเดินดูครับ play เลย มันจะ aim เลย มันจะยกขาเลย มันจะยกแขนนะ ลองลองวิ่งดู อ่า คราวนี้อ่า แต่ตรงนี้เราจะไม่ใช้ aim จะใช้ตอนเป้าเล็ง เราจะใช้ตอนสร้างตอนคลิกขวาอีก เวลาจะเล็งอ่ะ ครับ เช่นกันนะครับ บางทีเราก็คลิกขวา promote to parameter ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งค่า index of reflection ตัวนี้มันก็เป็น อาร์ โอ แอล นะครับ ก็คือค่า reflection ต่างค่าความผิดเพี้ยนเวลามันสะท้อนไปนะครับสำหรับกระจกก็ใช้กระจกก็ใช้ หนึ่งจุดสี่ ก็ได้นะครับ แต่ค่าทางวิทยาศาสตร์คือ หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาใส่ค่าทำให้มันเป็นกระจกใสกัน และใส่สีของมันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ S S S M F P นะครับ S S S M F P นะครับ เราคลิกขวา ตอนนี้เราจะต้องใส่ฟังก์ชันเข้าไปให้เขานะครับ คลิกขวานะครับ พิมพ์คำว่า S U B S T R A T E นะครับ transmit นะครับ T T R A N S M I นี่ครับ มันก็จะขึ้นนะครับ S U B S T R A T E นะครับ แล้วก็วรรคนะครับ transmit ก็จะขึ้น ก็คือจะเป็นพารามิเตอร์สีนี้นะครับ สีม่วงตรงนี้นะครับ ก็คือ substrate นะครับ transmit transmittance นะครับ to mean free path นะครับ เพราะนั้นเราจะเข้าไปที่ S S S M F P ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่สีให้ให้ตัววัสดุด้วยนะครับ เพราะนั้นเรากดสามบนคีย์บอร์ดสังเกตว่ามันจะใสแล้วนะครับ มันจะมีความใสและความขุ่นเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้อ่าเราก็คลิกขวานะครับ promote to parameter convert to parameter เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราจะเป็นเราจะใช้ตั้งชื่อ substrate แล้วกันนะครับ T R A T E อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นสีเทากลางไว้เหมือนกันนะครับ เป็นพารามิเตอร์แล้วแล้วต่างๆพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถใส่ค่าลงไปได้สำหรับ thickness เนี่ยก็อาจจะใช้สำหรับให้กระจกมันขาวมันดำมันใสได้ ภายหลังตอนนี้เราก็จะมีกระจกสีขาวขุ่นแล้ว จริงๆเราขอเกิดกด apply แล้วก็เซฟไว้เลยนะครับ เพราะเราจะใช้เป็น instant material เพื่อจะได้ไปปรับค่าสีและจังหวะต่างๆได้ โอเค เพราะนั้นตัววัสดุที่เราจะใช้จริงๆ เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้ตัว create material instance นะครับ แล้วก็จะเอา material instance นี้ไปใช้แทน โอเค ก็จะได้กระจกขาวขุ่นมาอย่างง่ายดายนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับสีสันของวัสดุได้ตามที่ต้องการ เรามาดูวิธีการปรับกันนะครับ ว่าจะปรับสีขาวขุ่นตรงนี้ให้ใช้งานกันยังไงได้บ้างนะครับ เอาละ material ตัวนี้เราก็ใส่นะครับ ทีนี้มันจะมีค่าพารามิเตอร์ที่เราตั้งไว้มากมายก็คือ เราสามารถตั้ง roughness เปิดขึ้นมาใช้มัน color นะครับ เราอยากจะให้มันเป็นสีอะไรด้านนอกนะครับ อยากให้มันจะสามารถใส่ค่าความใส่ความสะท้อนของกระจกได้ สอง ระดับ จะเป็นม่วงผสมแดงไหมนะครับ ผสมขาวนะครับ ผสมได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกสีกระจกเองก็ได้นะครับ อ่า มันจะมีความขุ่นนะครับ ผมจะมองให้เห็นไปถึงบ้านหลังนู้นนะครับ มันจะมีค่าความขุ่น แล้วก็ค่า index of refraction ความเพี้ยนเวลากระจกมันทำมุม ให้เพื่อนๆเลือกใช้มากมายนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีกระจกของกระจกได้เป็นสีน้ำเงินก็ได้ สีม่วงก็ได้นะครับ ความสะท้อนความใส แล้วก็เราสามารถปรับ roughness ได้นะครับ ให้มันขุ่นมากขึ้นหรือว่า หรือว่าใสเลยหรือขุ่น ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าเห็นไหมครับ นั่นคือความที่มันผิดเพี้ยนเวลา นั่นคือ index of refraction นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้กับการสร้างกระจกได้ในแบบที่เพื่อนๆอยากจะใช้นะครับ เพราะหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องวัสดุกระจกได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ